ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ดู รังปูนปลาสเตอร์นะ ทำจากแก้ว อ่า แก้วแบบเนี้ย ก็เรียกแก้วอะไรอ่ะ ที่จริงเขาใส่ขนมนะ มันเป็นฝาที่มันไม่มีรูนะ ผมก็เอา เข็มกลัดมาเจาะรูตรงนี้นะ อันนี้คือผมซื้ออ่าที่บ้านซื้อขนมมาแล้วมันมีแบบนี้นะ ผมก็เลยเอามันลองทำดู ซึ่งก็เหมือนกับรัง รังหนามคู่รังรังนี้นะ เหมือนกันเลยนะ <coughs> โอเค ก็รังนี้นะครับ เอาจริงๆแล้วรังนี้ผมทำมาเดือนกว่าละ ผมทำมานานละ วิธีทำนะครับ มีหลายท่านทำไว้นะ คุณก็ลอง ไปดูนะ มีช่องอะไรนะ ชวนเลี้ยงมดอะไรนะ พุงนิ่มหรืออะไรเนี่ย ผมจำชื่อช่องเขาไม่ได้นะ อันนี้ผมก็ชอบดูเขานะ มีความรู้สึกว่าเขาอ่า ทำคลิปได้ดูน่ารักดีนะครับ สไตล์เขาเนาะ น่ารักดี แต่เห็นว่าเลิกเลี้ยงไปช่วงหนึ่งเพราะว่า มีลูกน้อย มีเด็กน้อยเนาะ ผมก็เคยผ่านช่วงนั้นมาแล้ว อ่า ก็โอเคมาดูอันนี้กันนะ ผมจะพูดถึงการทำแบบแบบปากเปล่านะ แต่ว่าพรุ่งนี้ผมจะ ทำรังปูนปลาสเตอร์แบบอีกแบบหนึ่ง แต่มันยังไม่เสร็จหรอก เพราะว่าผมจะต้องรอประมาณอาทิตย์กว่าๆ ให้มันแห้งดีที่สุด อาทิตย์หรือสองอาทิตย์เนี่ย เพื่อให้มันแห้งดีที่สุดนะ แล้วเดี๋ยวผมก็ จะทำ วิธีการ ทำให้ก่อนนะกัน แต่รังที่ผมจะทำพรุ่งนี้เนี่ย ผมจะไม่ได้ ทำแบบแบบนี้นะ อันนี้คือจะแนะนำแบบนี้ก่อน แต่พรุ่งนี้จะทำอีกแบบหนึ่ง ก็คือจะทำแบบแบบแบบรังนี้ ก็คือ เทแบบตันๆเลย แล้วก็มาใช้ไขควงขุดเอาเหมือนใช้ไอ้เหมือนทำรังอันเนี้ย หนามคู่อันเนี้ยรังอะไรนะ รังอิฐมวลเบาอ่าก็คือใช้ขุดเอานะ ผมชอบแบบขุดมากกว่า มันมันโอเคกว่าสำหรับผมนะ รังแบบนี้ที่ผมไม่ชอบก็คือมันต้องมานั่งแกะดินน้ำมัน ผมก็เลยไม่ไม่โอเคกับมันนะ มีความมีความไม่ชอบ ก็วิธีง่ายๆนะครับ ในการทำรังแบบนี้นะ เดี๋ยวผมหา ช่องก่อนอ่ะโอเค รังนี้นะผมก็ใช้ดินน้ำมันนะครับ แปะด้านในนะแปะ อ่าปั้นให้เป็น ทรงทรงกรวยนะ แปะไว้ข้างใน ลงมาแค่นี้ แล้วก็แปะทำเป็นห้องนะครับแปะ แยกแยกแยกก้อนอ่ะ เนี่ยแปะทีละก้อนเนี่ยผมก็แปะเป็นก้อนๆเนี่ยแล้วผมก็มาขุดอีกทีหนึ่ง เนี่ยแต่ละห้องก็คือการปั้น ข้างล่างนี่ผมทำเป็น ที่ให้ความชื้นนะ ผมไปดัน อ่าแค่อยากทดลอง ใส่ทางนี้ดูว่ามันจะโอเคไหมแต่ไม่โอเคนะเดี๋ยวผมจะต้องเจาะรูเพิ่มเพื่อใส่น้ำเข้าไปข้างล่างนี้ แต่จริงๆผมใส่ไม่เยอะนะน้ำเพราะว่า ไม่ชอบที่มันเห็นไอน้ำตรงนี้นะ คือเราใส่ประมาณ ห้า ศูนย์จุดห้า ซีซี อ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ ศูนย์จุดห้า ซีซี หรือมิลลิลิตรหรืออะไรเนี่ยผมไม่รู้เขาเรียกหน่วยเป็นอะไรนะ ผมก็จะใส่แค่หลอดหลอดไอหลอดหยดน่ะ แบบเนี้ย มัน อ๋อนี่มันหนึ่งซีซีโอเค เราก็ใส่ไปหนึ่งซีซีนั่นแหละเออผมใส่ไปหนึ่งซีซี แค่นั้น เพื่อให้มันแค่ชื้น ที่จริงมันก็ไม่ต้องการชื้นมากขนาดนั้นเนาะ เราก็ให้มันแค่มีไอน้ำเล็กๆน้อยๆแบบอย่างเงี้ย หลักการไม่มีอะไรเลยนะ ก็แล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนเลยแต่แบบนี้มันก็จะยากหน่อยแบบว่าเอาดินน้ำมันเข้าไปทะลุอันนี้แบบ แบบไม่ติดผนังตรงนี้นะมันก็จะต้อง แซะดินน้ำมัน แซะแซะไม่ดีไอ้นี่แตกอีกเพราะว่ามันไม่ได้หนามากนะความเนี่ยความหนา กลายเป็นมดมาชอบอยู่ตรงนี้เพราะว่ามันมืดนะครับ ก็คือทำให้มันวิ่งได้รอบเลยผมอะ สำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะ เนี่ยเดี๋ยวผมขุดไปขุดมาจันทะลุตรงนี้มาด้วยนะครับช่องนี้นะ ที่จริงผมจะทำทางขึ้นลงแค่ตรงนี้นะ กลายเป็นทะลุตรงนี้มาด้วยก็กลายเป็นทางขึ้นลงไปเลย ก็ไม่เป็นไรนะ การที่เราปล่อยให้มันแห้งแบบสนิทนะ ไม่มีความชื้นเลยผมเอาฝามาปิดแล้ว ทิ้งไว้แบบเป็นวันๆก็ไม่มีไอน้ำแล้วนะ คือแห้งจริงๆทำให้เราสามารถขุดได้แบบ มีความสุขอะ่ะเพราะถ้าเกิดว่า ผมเคย ขุดรังปูนปลาสเตอร์เนี่ย รังแรกเลยที่ผมทำนะ ดูใน YouTube มาเขาบอกให้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหม พอผมเอาออกมาเนี่ย มันรู้สึกมันยังชื้นๆแล้วก็ มันลุ่ยๆเวลาแกะมันแกะง่ายเกินนะแล้วทำให้งานเราไม่ กดแล้วมีรอยนิ้วมือด้วยแบบบุ๋มลงไปอ่ะรู้สึกไม่โอเคนะอันนี้ก็เป็น อีกคำแนะนำหนึ่งที่ผมอยากจะจะแนะนำนะคือ คุณใส่ไปเนี่ย คุณทิ้งไปเลยนะสักอาทิตย์สองอาทิตย์อ่ะให้มันแห้งจริงๆนะ แล้วคุณค่อยมาเอาดินน้ำมันออก งานของเรามันก็จะแข็งแข็งแรงนะครับเนี่ยแข็งแรงมากเลยเนี่ย ก่อนหน้านี้มันไม่ใช่นะไออันที่ผมทำอันแรกโอ้โหมันบีบนิดนึงแตกเลย ก็คืออย่างช่อง ตรงเนี้ย เนี่ยเราเอานิ้วบีบนะ แค่เบาๆไม่ได้ออกแรงเยอะนะแตกเลย กลายเป็นอะไรเนี่ยเพราะว่าตอนที่เราบีบอ่ะเราใช้ดินน้ำมันเอาอะไรนะ เอาไขควงงัดงัดดินน้ำมันออก เราก็เหมือนใช้แรงน่ะ กลายเป็นบีบไอ้นั่นแตกก็กลายเป็นอันนั้นทิ้งไปเลยนะผมเสียเยอะมาก ไอ้นี่ไอ้นี่ก็เยอะนะครับเสียผมทำเสียเยอะมากเลย ไอ้ดินมวลเบาเนี่ยมีหลายลังเลยที่ผมทำพังนะเพราะว่าความใจร้อน ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมอยากจะแนะนำให้ ให้มดงานมันมีเยอะมากกว่านี้แล้วค่อยทำให้มันอยู่แบบนี้นะเพราะว่ามันใหญ่เกินนะ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวพวกขยะก็จะมาเต็มกองกันตรงเนี้ย แต่ผมไม่ไม่เป็นไรอ่ะสำหรับผมคือผมโอเค ผมแค่ทำเล่นๆอย่างมากผมก็เอาออกมา ทำความสะอาดได้ แล้วผมมีวิธีของผมในการย้ายมดที่มัน ไม่ยากนะครับ นะผมย้ายมาเยอะ รังแรกๆของผมนี่ผมย้ายมาเยอะมากผมก็เลย อ่า ไม่ไม่กลัวที่ที่เราจะต้องย้ายนะ แต่มีรังเนี้ยหนักใจหน่อย รังเนี้ยหนักหนักใจมากเลยพูดตรง เพราะว่า ไม่อยากรื้อไอ้กระจก อะคริลิกตรงนี้นะผมติดไอ้ กาวร้อนไว้นะขอบขอบเนี่ย ไอ้กาวที่เป็นซิลิโคนอ่ะ ปืนยิงซิลิโคนร้อนๆอ่ะ เนี่ยผมทำไว้นะ กลายเป็น ไม่อยากรื้อนะแต่คงไม่รื้อหรอกคงปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ ก็อีกไม่นานนะรอให้มันเยอะกว่านี้อีกหน่อยผมก็จะอาจจะ เอาไปขายที่ตลาดนัดดูนะ มีคนสนใจหรือเปล่า ยังไม่รู้ว่าจะขายเท่าไหร่ดี ถ้าคนสนใจจริงๆผมก็คงไม่ได้คิดแพงก็คงเอาค่า ค่าอะไรนิดหน่อย นะ ถ้าเป็นเด็กๆก็อาจจะ ให้ฟรีได้ เด็กๆอยากศึกษา แต่ข้อแม้ของผมคือข้อเดียวเลยคือผมไม่ส่งไปรษณีย์เท่านั้น ผมจะนัดรับอย่างเดียวนะครับ แค่นั้นเลยผมต้องการให้คน ที่อยู่เชียงใหม่เลี้ยงนะ อยากจะเป็นกลุ่มเล็กๆไม่ต้องใหญ่อะไรมากมาย โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวปิดท้ายด้วยช่องนี้แล้วกันที่มันอยู่กันเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวซูมให้ดู ดังนี้ก็มีมดงานประมาณสิบ สิบกว่า สิบกว่ากว่า สิบไม่น่าเกินยี่สิบตัวนะ แต่จริงๆก็ ก็มีพอสมควรแหละ มันก็อยู่รอบๆเนี้ย เนี่ย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ แล้วก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้นอนหลับฝันดีนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ